วันนี้จะพาเพื่อนมากินอาหารตามสั่งที่บ้านนอกนะครับ เอากะเพราหมูกรอบราดข้าวใส่ไข่เจียวกรอบๆด้วยป้าจานหนึ่ง
จ้าจ้า
อันดับแรกทอดไข่เจียวให้มันกรอบก่อนนะครับ แล้วก็ซีดน้ำมันออก เอาของทุกอย่างลงไปพร้อมกันทีเดียวหมดเลยนะครับ ไม่ต้องลงทีละอย่าง แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ลงหมดเลยใบกะเพราลงทีหลัง โอ้ยใส่ใบกะเพราปุ๊บลงไป แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกรอบหนึง เรียบร้อย แล้วก็กวาดลงใส่จานให้หมดเลย โอ้ย10 วินาทีเสร็จแล้ว เอา ที่ตัวพี่น้องเลย เสียบ เสิร์ฟพร้อมน้ำซุปร้อนๆนะครับ คล่องคอ แล้วก็ให้คุณป้าที่เดินเจ็บขามาส่งนะครับ เสิร์ฟให้บนโต๊ะเลย ตัว แซ่บขนาดนี้ใส่พริกน้ำปลาลงไปตามธรรมเนียมนะครับ ราชการ เอาจังไรเนี่ยจังไรนี่ เออเอาอีก
ให้แสบปูดไปเลย
มาเบิ่งเป็นตัวเสียบ โอ้โหแล้วก็กินเลยครับทีนี้ จัดสไตล์บ้านนอก